สวัสดีครับมื้อนี้มาเยี่ยมชมครับเลมอนการ์เด้นนะครับฟาร์มแพะของป๋าเล็งครับบ้านหนองเม็กครับผม ตำบลหนองสังใหญ่ครับ อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะพาพี่น้องมาเยี่ยมชมครับการเลี้ยงแพะ เลือดร้อยนะครับของฟาร์มของป๋าเพิ่นนะครับว่าการจัดการบริหารการเตรียมการแหล่งอาหารต่างๆนะครับการดูแลรักษา ต่างๆจังใดนะครับติดตามน้ำเพิ่นเลยครับผม ครับผมสวัสดีเนาะสวัสดีครับป๋าคัรับผม
ผมสวัสดีคร บ
แนะนำเจ้าของจังหน่อยครับ
ครับผมป๋าเล็งบริสารครับอยู่บ้านหนองเม็ก
ครับผม
ตำบลหนองช้างใหญ่อำเภอม่วง30ครับ
จังหวัดอุบลเท่านี้นะครับเนาะ
จังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับ
พี่ผู้หญิงนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะไพวันก่อนท่องค่ะ
พี่ไพวันเนาะ
ค่ะ เป็นแม่บ้านอยู่นี่แหละค่ะ ค่ะ เป็นผู้เลี้ยงแพะค่ะ
โอ้มีแต่ตัวงามเนาะครับเนาะอันนี้เป็นฟาร์มเลือดร้อยของเพิ่นเลยนะครับเด้อพาพี่น้องมาเยี่ยมชมเพื่อพี่น้อง สนใจหาไปเสริมเข้าไปในฟาร์มของเจ้าของเนาะ
ค่ะ
คอกเล็กคอกน้อยก็ได้ครับเพิ่น
ได้
แม่น
คุยง่ายจังมาเยี่ยมมาชมครับให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ครับได้
เอาเท่าคว่ำไปนะครับเริ่มแรกๆเนาะก่อนเขาจะมาเลี้ยงแพะเนี่ยครับ เขาเฮ็ดอย่างอยู่ครับผมแต่ก่อนครับ
แต่บาง 3-4 ปีก่อนนี่ผม ปลูกบักนาวครับ
อืม
พอดีบักนาวมันว่าย
ครับผม
มันเป็นขาลงของบักนาว
อ๋อ
ผมก็เลยหันมาเลี้ยงแพะครับ
ช่วงตลาดบางนาวเริ่มบ่เดินนะครับเนาะช่วง
ครับครับครับผม
อืม
ก็มาเลี้ยงแพะนี่ก็ได้4 ปีกว่าๆแล้วครับ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันสิดีกว่า ทำการเกษตรนี่สู้การเลี้ยงแพะบ่ได้จักอย่างผมว่า
อืม
ในตัวผมได้หรอว่า
ครับผม
แต่สำหรับผู้อื่นนี่ผมบ่ฮู้นำ
ป๋าเลี้ยงมานี่นานยังครับสำหรับการเลี้ยงแพะนะครับ
ผมเลี้ยงมา หันมาเลือดร้อยมันก็ได้ประมาณปี2 ปี2 ปีแล้วครับ แต่ก่อนผมก็เลี้ยงพันธุ์บอผสมแน่พื้นบ้านแน่ชนะ
อืม อ๋อครับเริ่มจากลูกผสมทั่วไปก่อนนะครับเนาะ
ครับผมแมน
โอ้มันจะตัวสวยๆพี่น้อง เป็นสายใดเนี่ยเข้าป่าเนี่ยนี่มีสายใดเนี่ย
จับ เยอะ ตัวนี้สายแอฟริกาใต้ครับ
อืมพอพันแอปนะครับผม
เป็นพ่อพันธุ์ของลูก เสื้อสายเสื้อลูกของไอ้เจ้าเปดีเพิ่นนั่นละ
อืม อันนี้เป็นพ่อพันธุ์หลักเลยเป็นบ่ครับผม
ครับครับเดี๋ยวนี้เด็กกำลังถึงขวบปีพอดีครับ
อืม โอ้สวยมากเลยครับ
ได้ปี ใช้เลย
หนุ่มล่ำเลยครับล่ำเลย
แอป
นี่ตัวเมียค่ะ
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ครับ
อืม
อายุได้ครบ ปีพอดีครับ
อืม
นำเข้าจากแอฟริกาใต้คือกัน
นี่ก็แม่แอปนะครับเนาะโอ้แม่แอปพ่อแอปนะครับเนาะ
มาผ มได้มาคู่หนึ่ง ครับครับครับ
อืม สุดยอดเลยครับสวยทุกตัวนะครับ อ่า นี่แหละป๋าเลี้ยงมานี่สำหรับการเลี้ยงดูนะครับแพะสายพันธุ์นี่นะครับเนาะ ที่ไพวันแนะนำก็ได้ครับ
ค่ะ
การเลี้ยงดูเท่าที่เขาเลี้ยงมานะครับ มันแตกต่างกับพวกการเลี้ยงการหยังมันแตกต่างกับลูกผสมทั่วไปบ่ครับผม
ความแตกต่างนี่ถ้าเป็นการเลี้ยงนี่ก็บ่แตกต่างปานใดค่ะแต่ว่าไอ้
บ่ค่อยลืม
คุณภาพมันสิ 2-3 เท่าของอันพันธุ์ผสมนะคะถ้าไอ้เลือดร้อยนี่
อืม ครับ
คือความหมายว่าไอ้คุณภาพก็คือแบบมาให้ผลผลิตออกมา ลูกมันสิ
มันสิใหญ่ไว้
ใหญ่ไวแล้วก็อัน
อืม
น้ำหนักดี
น้ำหนักดีจั่งซี้นะค่ะ
นี่คือข้อดีนะครับเนาะ
แม่นคือสมมุติว่าไอ้ลูกผสมนี่หย่านม3 เดือนเนาะหย่านม
ครับ อืม
ก็สิอยู่ประมาณ สูงสุดก็บ่เกิน15 โลเนาะ
อืม
ค่ะ15 โลนี่คือสูงสุดสำหรับลูกผสมแต่ว่า
อืมอืม ครับ
เลือดร้อยเลือดสูงเฮานี่ก็คือสิอยู่ประมาณ20ขึ้นค่ะ
30
อืม
20ขึ้นหา30 โลค่ะ
โอ
คือตัวนี้คือความแตกต่างค่ะแต่ว่าการดูแลการกินการอันนี้ก็บ่ลื่นกันค่ะบ่ลื่นกัน
้ อืม คล้ายๆกันเนาะพี่เนาะ
คล้ายๆกันค่ะก็สิเน้นแหน่ไอ้พวกนี้คือจะเน้นนิดนึงก็คืออาหารข้นค่ะอาหารข้นจะเพิ่มนิดนึง
อืม อืม
เพิ่มกว่าไอ้ลูกผสมนิดนึงนะคะ
การดูแลของเพิ่นเนาะครับเนาะเรื่องอาหารเนาะ
แม่นค่ะเรื่องแม่นเรื่องเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเรื่องอันนี้ก็ธรรมดาทั่วไปค่ะ
อ๋อ
ไอ้ที่จริงแล้วลูกผสมสิยากกว่าอีกซ้ำค่ะ
อืม
สิมักเป็นนั่นเป็นนี่กว่า
อืม
งัวนี่รู้สึกว่าเขาสิบ่ค่อยเป็นหยังง่ายๆน่ะนะบ่ค่อยเป็นหวัดเป็นไอปานใดน่ะนะค่ะ
อื ม ตามที่พี่เลี้ยงมาเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็แข็งแรงของเพิ่นน่ะค่ะ
อ่า คือของเฮามันจะเป็นกึ่งขังกึ่งปล่อย
แม่นค่ะ
เฮาบ่ค่อยได้เอาไปลงไปสัมผัสกับพวก
แม่นแม่นค่ะ แม่นคือเราสิบ่ได้ปล่อยไร่ทุ่งน่ะนะค่ะแบบ
พื้นที่ อื่นปานใดอ๋อ
เราบ่ได้ปล่อยไร่ทุ่งบาดนี้ก็ถ้าแพะปล่อยไร่ทุ่งนี่คือความแข็งแรงก็จริงอยู่แต่ว่าเพิ่นสิบ่ได้กล้ามเนื้อสิบ่ความอ้วนสิบ่ค่อยปานใดน่ะนะค่ะสิบ่ค่อยอ้วน
อืม อืมอืม ครับ
เออถ้าเราอะแบบปล่อยพอให้เพิ่นออกกำลังกายซื่อๆจั่งซี้กินอาหารหามาให้เพิ่นกินจั่งซี้คือน้ำหนักเพิ่นสิดีกว่าจั่งซี้นะความอันนี้
อืม อ๋อนี่ก็คือการเลี้ยงพี่น้องได้ฮู้แล้วเนาะต่อไปสิพาไปเบิ่งแหล่งอาหารที่ทางฟาร์มเพิ่นเตรียมเนาะครับติดมาชมอาหารที่พ่อเพิ่นเฮ็ดขึ้นเองในฟาร์มของเพิ่นใส่เองเนาะพ่อเนาะ
อืม แม่น ค่ะ
ครับ
ด้านหน้านี่มันหยังพ่อ
มัน
อืม
มันสำปะหลังครับ
มันสำปะหลังบ้านเฮาเนี่ยเนาะครับเนาะ
มันสำปะหลังบ้านเฮานี่แล้วก็ไปซื้อเพิ่นมา
อืม
สับตากมันสิเป็นลดต้นทุนของเฮานะครับเฮาบ่อยากลงทุนหลายแม่นบ่
อืมเพิ่นขายเฮาโลจักบาท
ผมซื้อเพิ่นโลละ2 บาทครับ
โอ้ ปลาสิมาเฮ็ดเป็นอาหารข้นอาหารเม็ดเนาะ
ครับผมแม่น
เดี๋ยวพี่น้องสิได้เห็นอยู่ดอกครับ
ครับผมครับ
อันนี้คือเอามาตากไว้ก่อนแม่นบ่ครับขั้นตอนกัน
ครับตากให้แห้งก่อนครับ
โอ้
ตากให้แห้งแล้วก็ไปบดอีกทีหนึ่ง
ประมาณจักแดดป๋า
ประมาณห้วย5 แดด6 แดดพุ่นละครับถ้ามันจะแห้งครับสนิท
อืม จะแน่ใจนะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าถามแทนแต่ผู้พี่น้องเพิ่นเลี้ยงก่อนเพิ่นบ่มีเงินทุนเนาะเพิ่นเอามันจังซี่ให้แพะกินเลยได้บ่
ครับ ได้ครับ แต่ว่าอย่าให้กินหลายเด้อเน้นอย่าให้กินหลายแต่กินหลายมันสิท้องอืดเฮ็ดให้ท้องอืดให้กินไปมื้อละเล็กละน้อยมื้อละกำสองกำไปจังซี่นะ
อืม โอ้
ครับ
ให้จะให้เยอะเลยเนาะ
อย่าให้หลาย อย่าให้เยอะ
เทละกำมือต่อแพะจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับครับได้
กระตากแห้งจะคือปลาว่าเนาะจังหาแดด
ครับ 5 แดด6 แดด
อืมก็กินได้คือกัน
กินได้ครับ กินได้กินได้
โอ
แต่ว่าเน้นเยอะครับ
้
มันเทศให้ท้องอืด <laughs> แพะ
อืมครับเอาต่อไปเฮาเห็นส่วนผสมต่อไปสิป๋าเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเป็นจังไดตามครับอันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่สำเร็จแล้วเนาะป๋าเนาะ
ครับครับครับ
ส่วนผสมของเพิ่นนอกจากมันแล้วนี่มีหยังแหน่ในซ้ำในกะละมัง
มันสิมีกระถินป่นครับ
อืม
กระถินป่นกากถั่วเหลืองป่นครับ แล้วก็ข้าวโพดป่น
อืม
ห้ำอุ้ยหลายอย่างครับ
อืม
อธิบาย
อ่า
<laughs> บ่เบิดดอก
สิ่งที่แพะกินได้เนาะ
ครับผม
จังสิมาเข้าเครื่องอัดเม็ดเนาะครับเนาะเป็นเม็ดเอา
ครับผมแม่นครับ
ตามน้ำปลาเพิ่นเลยครับต่อไปปลาเพิ่นก็จะปั้นออกมาเป็นอาหารเม็ดให้พี่น้องรับชมนะครับ ลงเครื่อง เขาเอิ้นเครื่องอัดเม็ดเนาะ
ครับผมแม่น
ขออนุญาตเว้าเสียงดังเลยนะครับตัวนี้เพราะว่ามันจะเสียงเครื่องนะครับเนาะ
ครับครับ
เทลงนี้นะครับมันก็จะออกมาเป็นเม็ดนะครับโอ้
ยังบ่ทันได้เป็นเม็ดอยู่ครับ
ส่วนผสม ยังอยู่ครับบ่ได้เป็นเม็ดปานใด
ปิด ปิดไปก่อนก็ได้ครับ
อืม
โอ้ย
แต่ประมาณนี้นะครับเนาะ ขั้นตอนก็จะพอเสร็จจากนี้เขาก็ไปตากนั่นบ่ครับผม
ครับไปตากครับไปผึ่งไว้แล้วให้มันแห้งจักแดดหนึ่ง
โอ
สิครั้บใช้ได้แล้วครับ
ก็จะปั้นน้องเพิ่นออกมาเรื่อยๆอย่างที่แหละครับ เป็นเม็ดแล้วจังสิเอาไปตากเนาะครับเนาะ
หูมันอันเด้ หูมันอัน
เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆเนาะครับเนาะ
เบิ่งกันคร่าวๆนี่แหละ
คร่าวๆเมื่อผ่านกระบวนการอัดเม็ดออกมาก็จะมาเป็นตัวนี้นะครับเนาะ
ครับผมแมนนี่
นี่คือตากเรียบร้อยนะครับก็มาเป็นตัวนี้
ตากเรียบร้อยพร้อมกินได้เลยครับม่วนนี้
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยมโอ้นี่แสดงว่าการลดต้นทุนเขาได้มากๆเลยเนาะ
ครับลดต้นทุนได้อยู่เป็นโลละบาท2 บาทอยู่
โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับป๋า
ครับครับผมครับ
ต่อไปตามไปเบิ้งอาหารหยาบเนาะป๋าเนาะเป็นหยังครับตามครับติดตามครับป๋าเพิ่นครับไปเบิ้งแหล่งอาหารหยาบที่เพิ่นปลูกไว้นะครับเนาะเป็นหญ้าชนิดใดตามกันครับ
ครับผม
ขายหมูมันก็จะเพีย
ด้านหน้าก็จะเป็นหญ้าอย่างเนาะป๋าเพิ่นปลูกไว้ใช่ป๋าเพิ่นแนะนำครับผม อ๋อนี่แหละครับป๋านี่ก็เห็นแล้วครับ นี่เป็นแหล่งอาหารหยาบนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
เป็นหญ้าหยังครับผม
ผมปลูกหญ้าเนเปียครับ
นี่เปียปากซองเขานะครับเนาะ
ครับครับเนเปียปากช่องเฮานี่ละธรรมดานี่ละ
หลายเติบอยู่ด้วยพี่น้องมันจะย่าวไปสุดพุ่นนะครับ พื้นที่นะครับบาที่ปลูกเฉพาะปลูกหญ้าเฮานี่นะครับ พื้นที่เฮาใส่หลายปานใดครับ
ประมาณ 1 ไร่ครับ
1 ไร่อ๋อ หญ้าตัวนี้เฮาให้แพะกินสดเลยเป็นบ่ครับผม
ครับถ้ามัน มันหลายเกินไปเฮาก็มักนะครับ
โอ้ได้สองทางเนาะครับเนาะ
ครับครับตอนนี้มันบ่ทันหลายก็คือ
โอ้
สับให้กินอย่างเดียวครับ สับให้กินสดเลย
แต่ที่ละผู้ใดเลี้ยงอยู่ บ่ว่าสิเป็นหยังเนาะงัวควายหรือว่าจะเป็นแพะคันเพศแบบนึงจะสามารถลดต้นทุนให้เราได้เนาะครับป๋า
ครับครับครับ ครับครับครับได้เลยครับได้เลยลดต้นทุนได้เลยครับ
อย่างนี้การเตรียมการ ครับผม พี่น้องก็ได้เห็นทั้งแหล่งอาหารนะครับเนาะการเลี้ยงดูการเตรียมการต่างๆมานี่แหละครับ สายพันธุ์แพะต่างๆพี่น้องก็ได้ฮู้แล้วสวยๆงามๆน้องกันครับผม เลี้ยงมานี่เนาะครับเนาะผมก็ขอ ทราบรายได้แน่เนาะครับเนาะจักหน่อยเนี่ยของเฮา ถ้าเฮาเลี้ยงมานี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ของป๋านี่ขาย เป็นรอบเนาะครับเนาะ
ครับเป็นรอบนะครับ
รอบนึงเฮาขายได้จักบาทครับป๋า
โอ้เลย รอบนึงก็ตกไป200,000 300,000นี่แหละครับ ก็
แล้ว
พอได้ใช้อยู่ครับ
พอได้ใส่ได้สอยนะครับเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับ สายพันธุ์นี่ก็ประมาณนี้ต้นโตสวยๆ
ค่ะเลี้ยงน้อยๆแต่ว่าเน้นๆค่ะ
สำหรับผู้ที่ คอกน้อยๆฟาร์มน้อยๆนะครับ เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิดีบ่สำหรับประสบการณ์ของป๋าครับพี่
ครับครับดีดีครับดีครับดีดีดีมากเลย
เนาะ
ครับผม
มันสิส่งผลด้านพันธุกรรม
ครับผม
แม่นค่ะ
ในฟาร์มเฮา
แม่นค่ะ
รู้ว่าเฮาตัวผู้ไปทับ
ครับผมแม่น
ค่ะ
แ
แม่นครับ
เน้นพ่อพันธุ์นะคะเน้นพ่อพันธุ์ไปก่อนค่ะ
ม่พันธุ์ของเฮา ครับ
เฮามีลูกผสมแต่ว่าเฮาเอาพ่อร้อยไปใส่มันก็สิปรับ
ปรับสภาพขึ้นสูงขึ้น
ปรับ ระดับ ลูกของมันขึ้นมาอีกจังซี้นะคะจากสมมุติว่าลูกเลือด50จังซี้พ่อร้อยแม่
อืม ครับ ครับ
50ลูกออกมามันก็สิอยู่ประมาณ
75
78 7 70 75จังซี้นะคะ
จะส่ง
มันก็คือสิปรับสายพันธุ์ขึ้นไปส่งขึ้นไปอีกนะคะ
อัปเกรดยกสถานะฟาร์มเฮาขึ้นเนาะครับเนาะ
อัพ อัพ แม่นค่ะแม่นค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะคือตัวนี้เราสิคอยปรับขึ้นไป ถ้าพวกที่เลี้ยงใหม่นี่ก็คือเน้นพ่อพันธุ์ค่ะเน้นพ่อเลือดร้อยไว้นะคะแม่นี่เอาลูกผสมเลือดสูงนี่ก็ถือว่าโอเคค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้ถามแทนพี่น้องเนี่ยแพ้เฮางามเนาะพี่
ค่ะ
เขามีแบ่งให้เพิ่นบ่ครับถ้าเพิ่นมาตามพิกัดที่ผมมาทายช่วงนี้ไหม
ครับพอมีอยู่ครับ
ค่ะ
พอมีพอได้อยู่
อ๋อ
ค่ะ
อย่างราคายั
เรื่องราคาคุยกันครับ
ไปเรื่อยๆค่ะเรื่องราคาก็
งคุยกัน
ครับ
จั่งคุยกันค่ะ
เดี๋ยวผมจะติดเบอร์โทรไว้นะครับเนาะ
บ่แพงค่ะจับต้องได้ค่ะในภาคอีสานเราค่ะ
ครับเพิ่นเป็นกันเองอยู่ดอกครับมาชมไปเรื่อยๆโรงเรือนก็เห็นที่ตามพี่น้องเห็นกับผมก็ถ่ายเบิ่งหลายคลิปเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โรงเรือนกับประมาณเฮ็ดประมาณของเพิ่นนี่ก็ได้ครับที่ผมถ่ายเบิ่ง เริ่มน้อยๆก่อนก็ได้เนาะพี่เนาะ
ครับผมเริ่ม
แม่นค่ะ
ยังค่อยขยับไป
หน่อยๆก่อนเฮาทุนบ่หลายหรือกับบ่ทันกล้าเลี้ยงหลายอย่างนั้นนะ
ครับครับ สวยๆทุกตัวมีแบ่งอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังการถ่ายทำเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมจะติดเบอร์โทรไว้ให้พี่น้องจัง
ครับครับครับ
ติดต่อสอบถาม
ค่ะ
ยังเป็นตอนซ่อนของเพิ่นนะครับแต่ละตัวได้ไปติดฟาร์มไว้นี่สุดยอดนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ คอยปรับขึ้นค่ะบ่ เป็นอาชีพเสริมก่อนค่ะค่ะ
ทดลองเลี้ยงเนาะ
ทดลองเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมค่ะต่อไปก็จะเป็นอาชีพหลัก
ครับผม
<chuckles>
มื้อนี้ก็รบกวนป๋าเล็งครับพี่ไพวันมานานพอสมควรนะครับเนาะพิกัดผมก็นำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบแล้วเอาซอยติดเบอร์โทรถ่ายคลิปไว้นะครับเพื่อพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
สนใจอยากมาเยี่ยมชม
เอาเลยเนาะ
ครับผม
083
ครับ
014
ครับ
4232ครับ
อ๋อเบอร์
นี่คือเบอร์โทรครับ
ติดต่อได้ตลอดนะครับ
ต่อได้ตลอดเวลาครับ
อยากมาเยี่ยมชมก็ได้เนาะ
มาเยี่ยมชมกับมาครับมาเบิงมาศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆล่ะครับ
ค่ะ หรือว่า เออ ค่ะ
สอบถาม
ม่วนนี้
เรื่องการเฮ็ด
บ่ได้แพงวิชา
แลกเปลี่ยนค่ะแลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ
เรื่องการรักษาเรื่องการอยู่การกินนะครับเนาะการเตรียมการเฮ็ดอาหารต่าง
แม่นค่ะ แม่น
ครับครับครับ
ๆมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
มีโอกาสจะมาเยี่ยมชมใหม่สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีคร
ผม
ค่ะ
ับ